ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับในเกม LINE Ranger นะครับ วันนี้ก็มีของขวัญจาก LINE Ranger มาให้นะครับ มันเป็นตั๋วกาชาฉลองครบรอบ เจ็ด ปี สิบ ชิ้นนะครับ โอเค เราก็จะกดเข้าไปรับที่กล่องเลยนะครับ โอเค พอดีเลย วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม มาดูกันครับว่ามันจะได้ตัวละตัว Ranger อะไรมั่ง อุ้ย สิบเก้าอัน โอเค ผมก็จะ อืม น่าสุ่มเลย สุ่มเลย เรากดสุ่มแบบนี้ไปเลย แฟร์ๆไปเลยครับ ปั๊บปั๊บปั๊บอืม มีการลุ้น ปืนช็อตกันครับของเซรี โอ้โห ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี ไม่ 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 โอ้โห สติ๊กเครื่องส่งกาแฟยักษ์ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยคัด เดี๋ยวค่อยคัด โดยภาพรวมถือว่าดีครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผม ผมคือผมไม่ได้กดแบบว่า กดแล้วยกเลิก กดแล้วยกเลิก คือแบบว่ากดสุ่มไปเลย มัน มันมีเทคนิคไง เนี่ยก็คือเทคนิค โอเค ก็รีบกันไปรับนะครับ เดี๋ยวก่อนที่มันจะอดรับกัน โอเค ผมก็ ก็ไม่มีอะไรมาก เออ ผมได้ธาตุไม้ ธาตุไม้มาเลย ตัวนี้ธาตุน้ำมาเลยครับ หน่วยสี่ร้อยพันหมื่นแสน โอ้โห คือยังไม่อัปเกรดนะครับ ดู คือพลังแบบเป็นแสนน่ะ ผมว่าน่าจะถึกแน่นอน หน่วยสี่ร้อยพันหมื่นแสน โอเค สายว่องไว อืม คือมันน่าจะคุ้มอะ โอเค ถ้าไม่มีอะไร ถ้า เอ่อ เอ่อ จะพูดอะไรดีวะ ถ้าผมทำคลิป อะไรที่ดีๆ แนะนำวิธีการ เอ่อ ใช้คือ วิธีการเล่น แล้วก็ของขวัญอะไรผมก็จะลงคลิปทุกวันเลย ทุกวินาทีเลยที่ผมก็จะลงคลิปมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ย มาเล่นกันนะครับ โอเค งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สิ่งที่ผมได้ก็ถือว่าคุ้ม ถือว่าดีสำหรับตัวผม แต่ถ้า ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ โอเค ผมก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย ครับ